สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยกันหรือยังคะ มาเที่ยวกันไปต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ มาค่ะ ไปเที่ยวต่อด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มะละกานะคะมะละกาหรือ เมอลากานะคะ เป็นเมืองในประเทศมาเลเซีย ในอดีตมะละกาเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ซึ่งส่งผลให้กลายเป็นศูนย์การค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งในปัจจุบันเลยนะคะ นอกจากนี้มะละกาก็ยังเป็นเมืองขนาดเล็กๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยวัฒนธรรมของชาวตะวันออกและชาวตะวันตกผสมผสานกันนะคะ เนื่องจากเมืองมะละกานั้นเคยตกอยู่ใต้อาณานิคมของประเทศโปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ และก็อังกฤษมาก่อนนะคะ จึงทำให้มีสถาปัตยกรรม และ ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนต่างหลงใหลในความสวยงามนะคะ ของความงามของเมืองแห่งนี้นะคะ ซึ่ง มะละกานี่ก็จะเป็นเมืองมรดกโลกของเอเชียนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่เลมอนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยออกมานะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนอยู่นะคะ พอดีเลมอนออกมาแลกเงินนะคะ หาจุดแลกเงินนะคะ เพราะว่าเราต้องแลกเงินไทยเป็นเงิน มาเลนะคะ เพื่อที่จะมาใช้จ่ายได้สะดวกสบายนะคะ ก็ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ Dutch Square นะคะ Dutch Square ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของมะละกาอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญในใจกลางเมือง ที่ทุกคน พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการสร้างสรรค์อาคารและอิฐสีแดง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากการเข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในอดีตทำให้จัตุรัสแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองมะละกา ที่ควรค่า ก็พาเดินเที่ยวต่อค่ะทุกคน แล้วก็จะไปเที่ยวนะคะ เพื่อนๆก็เดินเที่ยวไปกับเลมอนเลยนะคะ ต่อไปเลมอนจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปเที่ยวนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่จะต้องไม่พลาดเลยนะคะ ก็คือ มาเที่ยวมาลากาซึ่งเป็นเมืองมรดก ในเอเชียนะคะ แห่งนี้ก็คือโบสถ์ เซนต์พอลนะคะ โบสถ์เซนต์พอลเป็นโบราณสถานที่มีประวัติยาวนานเกือบ 500 ปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นมาบนเนินเขานะคะ ตั้งแต่สมัยนักบุญฟรานซิสเซเวียร์เดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะคะ โบสถ์แห่งนี้ก็มีความสวยงามนะคะ ถึงว่า จะแบบว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วนะคะ ตามระยะเวลานะคะ แต่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คจุด ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นความประทับใจ ที่ ได้เข้ามา เยือนเมืองนี้นะคะ ก็จะต้องไม่พลาดจุดนี้นะคะ ทุกคน มาสัมผัส บรรยากาศนะคะ แล้วก็ มาได้เห็นนะคะ สถานที่โบราณสถานแห่งนี้ ซึ่งมีอายุยาวนานมาตั้งแต่ประมาณเกือบ 500 ปีแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาเที่ยวนะคะที่ริมน้ำที่แม่น้ำนะคะ มาลากากันต่อนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะบรรยากาศ เลมอนก็จะถ่ายวนไปนะคะ เดินไปจุดไหนก็จะถ่ายนะคะ แล้วก็ มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพื่อนๆก็ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยงามค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศยามเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกดิน สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วตัดกับแม่น้ำสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามสวยงามก็ได้ถ่ายวนไปให้เพื่อนๆดูหลายๆรอบนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เดินทางมาเที่ยวด้วยกันก่อนนะคะ บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยงามมากแล้วก็ อาคารบ้านเรือนเขาก็จะ ที่ริมแม่น้ำนี่เขาก็จะ ทำสีสันแตกต่างกันสะดุดตาค่ะ ทำให้บรรยากาศแบบวินเทจวินเทจนะคะทุกคน อันนี้ก็ที่เรามองเห็นไกลๆก็คือหอคอยนะคะทุกคน เดี๋ยวเลมอนก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งหอคอยชมวิวนะคะ ซึ่งหอคอยแห่งนี้ก็เราจะสามารถมองเห็นวิวในมะละกาได้แบบ 360 องศาเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นวิวสวยงามทั่วเมืองมะละกาเลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปแล้วก็หมุนให้เราเห็น 360 องศาเลยค่ะทุกคน ซึ่งหอคอยแห่งนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นนะคะ เพราะว่าเราสามารถเห็นเมืองได้ 360 นะคะ ในแบบ 360 องศานะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทำให้เราสามารถได้ชมวิวทิวทัศน์แบบสวยสะดุดตานะคะ แล้วก็เห็นในทุกมุม เลยนะคะทุกคน ใครที่จะมาเที่ยวก็นี่เลยค่ะอีกจุดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาเหนื่อยมาก หิวข้าวอีกแล้วค่ะ ก็ยังติดใจอาหารนะคะ สไตล์อินเดียอยู่เนาะ ก็เลยมากินที่ร้านเดิมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ปูค่ะ เมนูปู ปูไม่แน่ใจว่าเขาชื่อเมนูอะไรนะคะ ซึ่งเป็นภาษาทางบ้านเขานะคะ เราก็ไม่รู้ แล้วก็สั่งว่าเราก็ไม่รู้จะกินอะไร แล้วก็เห็นอะไรที่มันน่ากิน แล้วก็บอกว่าเอาอันนี้ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งค่ะทุกคน แล้วก็เนี่ยเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็เลือกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อ เห็นอะไรหน้าตาน่าทานก็ชี้เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไก่ค่ะทุกคน อันนี้เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ เลมอนก็สั่งเต้าหู้นะคะวันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่เต้าหู้ค่ะ ขออภัย <laughs> พากย์ผิด อันนี้เมนูผักค่ะทุกคน เขาก็จะเสิร์ฟเราแบบด้วยเนี่ยค่ะ ได้ผักมา นี่ก็เมนูผักค่ะทุกคน เขาก็จะรองใบตองกล้วยมาให้เราเลยนะคะ บานาน่านะคะ ใบกล้วยค่ะ ข้าวแล้วก็ราดมาด้วยซอสของเขานะคะ อร่อยมาก ไม่รู้ว่าเมนูอะไร เขาก็จัดให้เราเองค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ เราเนี่ยเต้าหู้ค่ะ อันนี้รู้ว่าเต้าหู้นะคะ เขาก็จะมีแบบเหมือนขนมเกรียบกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเครปอะไรบ้าง เขาเรียกว่าเครปนะคะ ทางเขาเรียกว่าเครปนะคะ เหมือนขนมเกรียบกุ้งเลยค่ะทุกคน เราก็บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ติดใจ หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานต่อไปค่ะทุกคน อันนี้จักรยานโรงแรมให้มาปั่นฟรีนะคะ 2 ชั่วโมง โรงแรมที่พักเขามีจักรยานให้เรา ก็ปั่นจักรยานชิลๆไปค่ะทุกคน ชมบรรยากาศสวยงาม ตอนเย็นก็มากินข้าวที่ร้านอาหารโปรตุเกสนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมี อาหารโปรตุเกสนะคะ เพราะว่าเขาจะมี คนแบบ ทางเชื้อสายโปรตุเกสอาศัยอยู่ที่นี่อยู่นะคะ เยอะอยู่นะคะ เขาก็มีทำอาหารสไตล์โปรตุเกสค่ะ เราก็ เลือกมันมีหลายร้านค่ะทุกคน เราก็เลือกเอาร้านนี้เลยค่ะ <laughs> มีลูกค้าเยอะๆ เราก็ สั่งมาเลยค่ะ เมนูหอยค่ะ ผัดหอย หอยตลับหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะใช่นะคะ เนี่ยค่ะ ผัดหอยสไตล์โปรตุเกสค่ะ หอมค่ะ แล้วก็หอยเชลล์ค่ะทุกคน เนื้อเน้นๆนุ่มๆค่ะ เหนียวๆหนึบๆค่ะทุกคน หิวข้าวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กุ้งเผาค่ะ กุ้งย่าง กุ้งเผาสไตล์เขานะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ นัวๆค่ะ มันๆนัวๆ ไม่รู้เขา ปรุงแบบไหนนะคะ แต่ขอบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน วันนี้จะกินแบบ อิ่มๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบหิวมากเลย เพราะว่าวันนี้เดินทางแบบ ไปเที่ยวแบบ จนแบบขาล้าแล้วค่ะทุกคน มาค่ะทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ ขอพักเหนื่อยก่อนค่ะทุกคน